สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับผมดน Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ กับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ครับ วันนี้ครับ มีคำถามถามกันมาเยอะมากครับว่าครีบที่ติดตั้งอยู่ใต้ป้ายทะเบียนของเจ้า Ford Ranger Raptor มันคืออะไรและมันทำงานอย่างไรครับ วันนี้ครับผมดน Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะมาตอบคำถามในประเด็นนี้ครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับ Ford Next Gen Ranger Raptor คันนี้ครับเขาให้เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามพัน ซีซี เขาผลิตกำลังแรงม้าได้ถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ให้กำลังแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรครับ ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อผลิตกำลังแรงม้าแรงบิดได้ขนาดนี้ครับ เขาต้องมีตัวช่วยในการระบายความร้อนครับ เพราะรถคันนี้นะครับได้มีการติดตั้งเทอร์โบถึง สอง ตัวนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า twin turbo นั่นเองครับ แน่นอนครับเมื่อมี twin turbo นะครับสิ่งที่ต้องตามมาเลยก็คือระบบระบายความร้อนนะครับ นั่นก็คืออินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองครับ และแน่นอนครับหัวข้อที่เราจะมาพูดวันนี้นั่นก็คือตัวครีบนะครับที่มันคอยเปิดปิดอะไรสักอย่างเนี่ยใต้ป้ายทะเบียนเนี่ยมันคืออะไรครับ ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Active Grille Shutter นะครับหรือง่ายๆก็คือมันเป็นครีบที่คอยดักลมนะครับเข้ามาระบายความร้อน Intercooler นั่นเองครับถามว่าทำไมต้องมีครีบตัวนี้มาคอยเปิดปิดดักลมด้วยนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเครื่องยนต์ที่มัน ผลิตกำลังแรงม้าแรงบิดได้ขนาดนี้ครับแน่นอนมันต้องมีความร้อนใช่ไหมครับเมื่ออากาศไหลผ่านเทอร์โบแล้วเนี่ยมันจะทำให้อากาศมันร้อนครับเมื่ออากาศร้อนเวลาเข้าไปยังห้องเผาไหม้เนี่ยมันจะผลิตกำลังแรงม้าได้ไม่เต็มที่นะครับ ว่าง่ายๆก็คือครีบตัวนี้ทำหน้าที่เปิดเพื่อดักลมเข้ามาระบายความร้อนนะครับของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับทำให้อากาศเนี่ยที่เข้าไปยังห้องเผาไหม้เนี่ยมีอากาศที่เย็นนะครับยิ่งอากาศเย็นมากเท่าไหร่ออกซิเจนก็ยังเข้มข้นมากเท่านั้นครับเมื่อออกซิเจนเยอะนะครับการจุดระเบิดก็ทำได้ดีและก็มีประสิทธิภาพให้กำลังแรงม้าที่เต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับคลิปต่อไปครับผมดน Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะพาไปชมในเรื่องของทริคดีๆอะไรอีกก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ